ดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อนเร่งปฏิรูปพลิกโฉมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อลงกรณ์ พลบุตรชู 641 เทคโนโลยีใหม่ เมดอินไทยแลนด์ นายอลงกรณ์ พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายเทคโนโลยีเกษตร 4.0 และประธานคณะกรรมการบริหารศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรม AIC Architect and Innovation Center เปิดเผยถึงผลงานความคืบหน้าของการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์เทคโนโลยีเกษตร 4.0 ประจำเดือนมกราคม 2565 ซึ่งเป็นหนึ่งใน 5 ยุทธศาสตร์การปฏิรูปภาคเกษตรกรรมของดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ว่า จากผลการปฏิรูปการบริการและการบริการภาครัฐของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ และการดำเนินงานของศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรม AIC มีความก้าวหน้าอย่างมีนัยสำคัญ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พอใจต่อผลการทำงานล่าสุด โดยเฉพาะการดำเนินงานด้านระบบบริการภาครัฐด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล GovTech ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีความคืบหน้าถึง 70% จากพัฒนาบริการภาครัฐทั้งหมด 176 ระบบ เปลี่ยนเป็นการบริการภาครัฐด้วยดิจิทัล Digital Service แล้ว 156 ระบบ ซึ่งในส่วนนี้ดำเนินการเสร็จสิ้นและให้บริการแล้ว 109 ระบบ หรือคิดเป็น 70% ส่วนการพัฒนา NSW National Single Window 54 ระบบ อยู่ระหว่างการพัฒนาปรับปรุงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ 47 ระบบ ในขณะที่ด้านระบบฐานข้อมูลดิจิทัล Big Data โดยศูนย์ข้อมูลเกษตรแห่งชาติ ได้เชื่อมโยงข้อมูลสู่ภูมิภาคกับศูนย์ AIC เช่น ศูนย์ AIC จังหวัดเพชรบุรี มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ในการพัฒนาฐานข้อมูลเพื่อการวิจัยและพัฒนาเกลือทะเลไทย เชิงบูรณาการ การวิจัยและพัฒนาต้นแบบด้านไอทีเพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการด้านเกษตรกรรม และศูนย์ AIC จังหวัดเชียงราย ในการดำเนินโครงการแฟลกชิพร่วมกับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเชียงราย เพื่อยกระดับอุตสาหกรรมกาแฟอาราบิก้า การใช้งานระบบ CKAN เพื่อจัดทำ Data Catalog เป็นต้น ทั้งนี้นายอลงกรณ์ได้สั่งการให้มีการจัดประชุมเรื่อง NSW เป็นการเฉพาะในเดือนกุมภาพันธ์ เพื่อสนับสนุนการค้าระหว่างประเทศ และการพยากรณ์ข้อมูลราคาและตลาดสินค้าเกษตรในต่างประเทศ สำหรับด้านเกษตรอัจฉริยะ ได้มีการรายงานการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการเกษตรอัจฉริยะ ปีพ.ศ. 2565 ถึง 2566 กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และการขับเคลื่อนการบูรณาการด้านเกษตรอัจฉริยะ ร่วมกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ดำเนินโครงการเกษตรแม่นยำ 2 ล้านไร่ จับคู่เกษตรแปลงใหญ่ บิ๊กฟาร์ม กับบริษัทอุตสาหกรรมเกษตรขนาดใหญ่ บิ๊กบาเทอร์ โครงการความร่วมมือด้าน smart farming กับบริษัทล็อกเล่จำกัดมหาชน เพื่อขับเคลื่อนแปลงใหญ่เกษตรอัจฉริยะข้าว และระบบช่วยการตรวจประเมินระยะไกล Remote Audit หรือการตรวจผ่านระบบออนไลน์ แปลง GAP และเกษตรอินทรีย์ออร์แกนิก แอปพลิเคชันเกษตรแท็ก สำหรับด้านอีคอมเมิร์ซได้มีการขับเคลื่อนเรื่องแผนการกระจายผลไม้ในประเทศ และความร่วมมือด้านการเกษตรและการค้าไทยบาห์เรน รวมทั้งโครงการ Thailand E-commerce Village ส่วนงานด้านธุรกิจเกษตร Agribusiness มีการนำเสนอผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาแบรนด์ธุรกิจ SMES ด้วยการสร้างสรรค์ character ให้โดนใจกลุ่มผู้บริโภค และการประชาสัมพันธ์การจัดงานตลาดนัด Local CIP Fair และ Character Walking Street โดยความร่วมมือของภาคีเครือข่าย ในระหว่างวันที่ 11-13 กุมภาพันธ์ 2565 นอกจากนี้ นายอลงกรณ์ได้มอบนโยบายให้คณะอนุกรรมการด้านธุรกิจเกษตร ศึกษาจุดอ่อนจุดแข็งในเรื่องของระบบธุรกิจเกษตรแบบ Contract Farming ภายใต้กฎหมายปัจจุบันว่า มีจุดอ่อนจุดแข็งที่จะต้องดำเนินการแก้ไขพัฒนาอย่างไร และการขับเคลื่อนการทำงานในพื้นที่ด้วยคณะทำงานของ AIC ในการพัฒนาธุรกิจเกษตร ทางด้านผลการดำเนินงานการขับเคลื่อนการทำงานของ AIC ที่ผ่านมา มีการนำเสนอความก้าวหน้าในเรื่องของการเชื่อมโยงศูนย์เรียนรู้ การเพิ่มประสิทธิภาพผลิตสินค้าเกษตร สคก.กับศูนย์ AIC โดยกรมส่งเสริมการเกษตร ซึ่งในปัจจุบันมีการทำโครงการเชื่อมโยงองค์ความรู้ของศูนย์ AIC ผ่านสคก.ใน 6 เขตพื้นที่ โดยเกษตรกรสามารถนำความรู้ด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและเทคโนโลยีการผลิต ที่เป็นองค์ความรู้จาก AIC ไปใช้ในแปลงเกษตรได้เป็นอย่างมาก และมีการสนับสนุนงบประมาณในกิจกรรมต่างๆ เพื่อการพัฒนาเกษตรกรครบรอบด้าน ผ่านการดำเนินงานของศูนย์สพก.และเครือข่าย การนำ Innovation Catalog มาใช้ประโยชน์กับเกษตรกรของศูนย์ AIC จังหวัดระยอง ร่วมกับศูนย์สพก.หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และเกษตรกรในพื้นที่ สำหรับผลการดำเนินงานด้านแคตตาล็อกนวัตกรรม AIC Innovation Catalog มีจำนวน 641 เทคโนโลยีต่อนวัตกรรม เกษตรกรได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีและนวัตกรรมจาก AIC ผ่านสคก.จำนวน 7,679 ราย สคก. 882 แห่ง มีการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมจาก AIC จำนวน 55 แห่ง และการรายงานความก้าวหน้าการดำเนินงานของคณะทำงานคัดเลือกรางวัล AIC Award และพิจารณาเชิญผู้ทรงคุณวุฒิเฉพาะเรื่องเข้าร่วมในคณะทำงาน AIC Award อีกทั้งการประชาสัมพันธ์นิทรรศการเสมือนจริง AIC จุฬาสระบุรี Virtual Expo 2022 ซึ่งจัดโดย AIC จังหวัดสระบุรี ที่จะมีขึ้นในวันที่ 24-25 มีนาคม 2565 นายอลงกรณ์ได้เน้นย้ำถึงการปฏิรูปภาคเกษตรของภาครัฐ ภาคเอกชน ภาควิชาการ และภาคเกษตรกร โดยการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ Made in Thailand รวมถึงการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น และศาสตร์พระราชา ถือเป็นพื้นฐานสำคัญเสมือนคานงัด การพัฒนาไปสู่เกษตรมูลค่าสูง เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรและประเทศชาติ ทั้งนี้เป็นผลจากการประชุมล่าสุด ซึ่งมีนายอลงกรณ์ทำหน้าที่ประธาน พร้อมด้วยนายนราพัฒน์แก้วทอง ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายปรินทร์ พานิชภักดิ์ ประธานอนุกรรมการธุรกิจเกษตร นายฉันทานนท์วรรณเขจร เลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร สสก.ประธานอนุกรรมการกบเทคและบิ๊กเดต้า ดร.วราพร พรหมพจน์ ประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนเกษตรอัจฉริยะ นายกิจถาโภคาสถิต ประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอีคอมเมิร์ซ รองศาสตราจารย์ดร.อนัทชัยรัตกุล ดร.ดาเลศกิติโยภาส นายสุวิทย์รัตนจินดา ประธานสมาพันธ์ผู้ให้บริการโลจิสติกส์ไทย ผู้แทนกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงมหาดไทย ผู้แทนกระทรวงศึกษาธิการ ผู้แทนกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง สถานศึกษา ภาคเอกชน และศูนย์ AIC จากทั่วประเทศ ได้ร่วมประชุมผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting ในการขับเคลื่อนคณะอนุกรรมการทั้ง 4 ด้าน ด้าน Big Data และ GovTech ด้านเกษตรอัจฉริยะ ด้าน E-commerce ด้านธุรกิจเกษตร Agribusiness และศูนย์ AIC 77 จังหวัด และศูนย์ AIC ประเภทศูนย์แห่งความเป็นเลิศอีก 23 ศูนย์